ผู้คนทั่วหน้าผู้ที่เข้ามาชมนะช่อง YouTube ของข้าพเจ้านะขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขนะจงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย องค์พระพิฆเนศวรนี้นะเป็นผู้ที่ขอได้ไหว้รับนะขอพรอันประเสริฐต่างๆเนี่ยจงมีแก่ทุกผู้ทุกคนนะนึกสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆขอให้อย่ามาแผ่วพานนะโชคลาภนานับประการจงมั่งมีนะอย่ามีอุปสรรคในการดำรงชีพ ที่ทุกข์ก็ให้หมดทุกข์ ที่โศกก็ให้หมดโศก ที่เป็นโรคก็ให้หมดโรค ที่เป็นภัยก็ให้หมดภัย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ที่เจ็บก็หายเจ็บ ที่ป่วยก็หายป่วยไข้ ที่สุขสบายก็ให้สบายยิ่งขึ้น ที่ลำบากก็ให้หมดลำบากให้มั่งมีนะคนที่มีขอให้มีมากขึ้นพรใดอันประเสริฐก็ขอให้เกิดผล นึกสิ่งใดก็ขอให้เทพบันดาลดล อยากร่ำอยากรวยเหมือนผู้คนอื่นเขาขอให้มี นึกถึงโชคลาภก็ให้มีโชคลาภนานับประการ นึกถึงข้าวปลาอาหารก็ให้สมบูรณ์พูนผล นึกถึงความมั่งมีขอให้สุขีบันดาลดล นึกถึงผู้คนขอให้รักใคร่จนทั่วหน้าขอให้ตั้งจิตมั่นในความดี ยึดในจิตใจนะอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องทำความดีนึกแต่สิ่งดี มองเห็นแต่สิ่งดีของผู้คนนะนึกยึดติดไว้ในสิ่งดีนั้นๆของแต่ละผู้คนของทุกคนนะทำจิตใจให้งดงามนะทำตามที่เราเคยแนะนำทำบุญเป็นนิจศีลนะสวดพระคาถานะเสริมทรัพย์ พระคาถาเงินล้าน พระคาถาอะไรเงินแสนเงินหมื่นเงินแสน พระคาถาปัดเป่านะโชคลาภที่ก็ให้เข้ามาเยอะมากมาย ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี มีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามา บทสวดก็ท่องนะโมสามจบนะท่องนะโมสามจบ ในหนึ่งวันท่องนะโมสามจบ ครั้งเดียวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลืมตามาก็สวดได้เลยนะโมสามจบกราบพระตอนตื่นนอนกราบพระตอนก่อนนอนก็ได้นะ สวดต่อไปว่า สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระอิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมามีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สวดบทเนี้ยสวดไปเรื่อยๆนะครับสวดทั้งวันนึกขึ้นเมื่อไรก็สวด จะยืน จะเดิน จะนอน จะนั่ง แม้แต่จะทำอะไรก็สามารถสวดได้ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมามีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสวดไปทั้งวันครับ นึกขึ้นมาอะไรก็สวด สวดให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็จะได้ทรัพย์มาก แล้ววิธีที่เสริมอีกอย่างหนึ่งนะเสริมให้ได้ผลดีจริงๆนะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถทำบุญอยู่ที่บ้านของเราได้นะครับ โดยไม่ต้องไปวัดนะครับ ทำบุญโดยแบบไหน เราก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารวันละ1สลึงนะ10 สตางค์ นะครับ20 สตางค์หรือว่า1สตางค์ก็ได้นะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารของ วัด นะครับ วัดที่เขาสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างศาสนสถาน โอนทุกวันวัดไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกวัดไหนเป็นวัดเดียวก็ได้ หรือจะเลือกเป็นวัดเดียวก็ได้แล้วแต่เลย โอนทุกวันนะครับ โอนทุกวันนึกขึ้นได้เมื่อไรก็โอนไป1วัน1ครั้งก็โอนไปจะโอน2วัน2ครั้งก็แล้วแต่ จะโอน1สตางค์10สตางค์20สตางค์30สตางค์ก็โอนไปได้เลยนะทำบุญเป็นนิจทำบุญไม่นึกถึงทรัพย์ โอนไปเลยนะไม่ต้องกลัวนะครับทำบุญแล้วจิตใจผ่องแผ้วสะอาดนะ ไม่ต้องกลัวว่าโอ้ไม่ได้เข้าวัดวาไม่ การที่คุณเข้าวัดเข้าวาอาจจะได้บาปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ ดังนั้นเราต้องทำบุญเป็นนิจศีลทำทุกวันโอนทุกวันนะนั่นแหละ ทำไปเรื่อยๆลองดูลองดูนะลองดูสักครั้งลองดูสักเดือนหรือ2เดือนดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไหมแล้วก็จงจำไว้ว่า เราโอนมาเนี่ยนะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเราบ้างเนาะนะครับเนี่ยด้วยองค์พระพิฆเนศนะครับงองูกระเด็นนะครับนี่คืององูกระเด็นนะครับ ตกมันครับตกมันแล้วก็วิ่ง งัดต้นไม้กระเด็นมานะครับนี่นะครับนี่อยู่ที่ผมนี่นะครับผม1ชิ้นนะครับกระเด็นมานะครับผมนะครับกระเด็นมาเข้าหาตัวเลยนะครับผมนะครับ เข้าหาตัวเลยแม้แต่ควานก็ไม่สามารถเอาไปได้เพราะว่าเขามาให้เรานะครับกระเด็นมาให้เรานี่นะครับผมก็เลยไปแกะเนี่ยเป็นรูปพระพิฆเนศนะครับผมพิฆเนศวรนะครับผมนี่เอามาคล้องสร้อยนะครับผม นะครับ ทะลุสร้อยมาอย่างนี้นะครับเป็นกระเด็นมานะครับผมเป็นงองูท่านนะครับผมถึงจะไม่ใหญ่มากนักแต่ก็พอประมาณทีเดียวเชียวนะครับเราก็เอามาคล้องนะครับผมนะครับเป็นวัตถุนะครับมงคลเป็นเครื่อง เรียกเครื่องรางและสิ่งที่งดงามนะครับผมมีเทพเทวาสถิตนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับผมเพราะกระเด็นตกมันแล้วก็ ทิ่มต้นไม้กระเด็นมาหาเรานะเราก็ได้มานะถือว่าได้มาเป็นของเราแล้วกันนะ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะออุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมามีมามะพุทธสะสวาโหม พรใดๆในโลกนี้ที่มั่งมีที่ดีที่สุดในโลกขอให้พรนั้นจงมีแก่ท่านทั้งหลายขอได้ไหว้รับนึกถึงสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาในสิ่งดีงามนั้นนึกถึงสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาในสิ่งดีงามนั้นนึกถึงสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาในสิ่งดีงามนั้นมีทุกข์ก็ให้หมดทุกข์มีโศกก็ให้หมดโศกมีโรคก็ให้หมดโรค โพยภัยทั้งหลายก็อย่าได้มาก้ำกายทั้งวินาศภัยวาตภัยอัคคีภัยและภัยต่างๆนะก็อย่าได้มาประสบพบเจอแก่ท่านทั้งหลายนะที่เข้ามาดูเข้ามาชมนี่นะ ผู้ที่มั่งมีเงินน้อยก็ขอให้มั่งมีเงินมากผู้ที่ไม่มีมั่งมีเงินเลยก็ขอให้ยิ่งมีนะให้มีมากๆนะผู้ใดมีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ผู้ใดมีสุขก็ให้สุขสุขยิ่งขึ้นไป นะครับผู้ใดลำบากลำบนขอให้หมดความลำบากนะผู้ใดที่ไม่ลำบากก็ให้ดีดียิ่งขึ้นไปผู้ใดตกทุกข์ได้ยากก็ให้หมดขอให้หมดตกทุกข์ได้ยากนะ ขอให้กินอิ่มนอนหลับมั่งมีมีเงินใช้ไม่ขาดสายนะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมากองนะครับมีทรัพย์สินต่างๆนานามีจิตใจดีงามสะอาดหมดจดผ่องแผ้วไม่มองความชั่วของผู้อื่นมองแต่ความดีแต่ความชั่วนั้นมองไว้เพื่อ ระแวงระวังเตือนสติไว้นะ เพราะว่าเราต้องมีการป้องกันตัว ความชั่วต่างๆ เราก็มองได้เห็นได้ แต่เราอย่าไปยึด เราจงยึดความดีของผู้คน ตั้งใจมันตั้งสตินะ สวดมนต์นะ นึกขึ้นได้เมื่อไรก็สวด สัมปจิตฉามิ นาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมามีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสีโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมามีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหารือรือสวดไป สวดไปทำตามที่เราบอกแล้วจะเจริญรุ่งเรือง ลองดู ไม่ลองไม่รู้ ลองดูนะ